น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดติดตามช่องน้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะเอากดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของน้องตะวันด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องตะวันจะมาเล่น
บ้านลม
บ้านลมนะคะ บ้านลมสวยมากเลยค่ะ บ้านลม
แต่แล้วก็มีเราหรือ
มีลอ Robot ด้วยนะคะ
กัน
มีเบนเทนด้วยค่ะ น้องตะวันตื่นเต้นมาก
ใช่แล้วก็ไปกันเลย อ้าวเอาเงินมา
ไปเลย รับสายแขนนะคะ สีเขียวค่ะ ก็ขึ้นบ้านลมไปเลยนะคะ โอ้โห น้องตะวันก็หายเข้าไปในบ้านลมค่ะ น้องตะวันอยู่ข้างบนเลยค่ะ เดี๋ยวจะสไลเดอร์ลงมาแล้วนะคะ มาแล้ว กระโดด โอ้ กระโดด กระโดด บ้านเรามีรถไฟด้วยนะคะ
Cows in the pasture, moo moo moo.
โอ้ล้มหงาย ท้องแข็งเลยค่ะ
Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo.
โอ้โหตี ลังกาโชว์
Skip to my loo, my darling.
กระโดด โอ้โห
Skip to my loo,
ตีลังกาโชว์แต่ว่าจะขี่รถไฟ
skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue.
มันจะปีนขึ้นไปแล้ว ค่ะ
Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
ตะวันอยู่ข้างบนแล้วค่ะ ตะวันจะสไลเดอร์ลงมานะคะ กระโดด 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 กระโดด
Two by two,
ลงมาแล้ว
Off to Texas, two by two.
สไลเดอร์ลงมาแล้ว ตะวันไม่ค่อยธรรมดาเลยค่ะ
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห ปีนค่ะ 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 ลงมาหรือยัง มาแล้ว โอ้โห
Lost my partner, what'll I do?
โอ้ ตีลังกา โชว์ด้วย
Lost my partner, what'll I do?
ไม่ธรรมดา ค่ะสนุก
Lost my
ใหญ่เลยค่ะ กระโดดกิ้ง กระโดดกิ้งเลยค่ะ
darling.
ไปแล้ว